เอาละค่ะนักศึกษาวันนี้พอแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้มีสอบกลับบ้านได้ค่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้สอบเหรอวะ พรุ่งนี้สอบเหรอวะ
ใช่ครับ
สอบเรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องอุปสงค์กับอุปทานไงครับที่อาจารย์สอนไป
ติวให้หน่อยดิ
ไปคุยกันข้างล่างก็ได้ครับ
ดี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 ไป
เราซีล็อกชีตมาให้สองคนแล้วอะอ่ะเอาไปอ่านกันดูนะ
เออขอบคุณมาก
เออใช่บอยจะถามว่าอุปสงค์คือความต้องการการขายป่ะแล้วก็อุปทานคือความต้องการการซื้อป่ะ
ไม่ใช่นะ อุปสงค์อะหรือที่เรียกว่า demand หมายถึงความต้องการอยากซื้อสินค้าและบริการ ส่วนอุปทานหรือที่เรียกว่า supply หมายถึงความต้องการอยากขายสินค้าและบริการ
อ๋ออ๋อจำได้แล้ว
เออเออบอยไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะช่วยติวเรื่องอุปสงค์อุปทานให้เราสองคนฟังหน่อยดิพอดีของเราไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเอาแบบง่ายๆนะเราจะได้ทำข้อสอบพรุ่งนี้ได้
ก็ได้นะ เดี๋ยวลองดู ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ อุปสงค์และอุปทานเป็นแบบจำลองพื้นฐานที่อธิบายความสัมพันธ์ของผู้ซื้อและผู้ขายที่มีการแข่งกันในตลาด โดยถือว่าอุปสงค์และอุปทานเนี่ยเป็นตัวแปรที่กำหนดปริมาณราคาของสินค้าแต่ละชนิดในตลาด โดยทั่วไปอุปสงค์หมายถึง ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ พอเข้าใจกันบ้างไหมครับ
อืมไม่รู้เรื่องเลย
ขอใหม่ได้ปะ
ขอใหม่ได้ปะ
อืม ทำไมไม่เข้าใจกัน ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ พอเข้าใจกันบ้างไหมครับ
อืมไม่รู้เรื่องเลย
ขอใหม่ได้ปะ
ขอใหม่ได้ปะ
งั้นเดี๋ยวลองวิธีใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิธีง่ายๆวิธีนี้กันดูนะครับ ใช้แก้วแทนอุปสงค์ ใช้น้ำในขวดนี้แทนอุปทานครับ แก้วแรก อุปสงค์มากกว่าอุปทาน จากทฤษฎีหากอุปสงค์มากกว่าอุปทาน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อราคาสินค้าต่ำกว่าราคาดุลยภาพ จะเกิดการขาดแคลนสินค้า หรือเรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกิน ต่อไปแก้วที่สองนะครับ แก้วที่สอง เรียกว่าดุลยภาพ จะเกิดขึ้นเมื่อปริมาณอุปสงค์และปริมาณอุปทานอยู่เท่ากัน และสุดท้ายแก้วที่สามครับ แก้วสุดท้ายเรียกว่าอุปทานส่วนเกิน เกิดขึ้นเมื่ออุปทานมากกว่าอุปสงค์ คือราคาสินค้าสูงกว่าราคาดุลยภาพ จะเกิดสินค้าล้นตลาด หรือเรียกว่าอุปทานส่วนเกิน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวอย่างที่ยกให้ฟังนะครับ พอเข้าใจกันไหมครับ
อืมอืมเข้าใจแล้ว กลับบ้านแล้วนะเฮ้ยบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
อ่ะอ่ะไปแล้วเหรอครับ ไม่ช่วยเก็บอะครับ เก็บเองก็ได้